สวัสดีครับจาก วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า วันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆมาชมความคืบหน้าการก่อสร้างของ โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ลาดพร้าวสำโรง ตอนนี้ผมมาอยู่ บนสถานีนะครับในส่วนของชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารของ BTS สายสีเขียว ด้านหน้าก็เป็นสถานีสำโรงของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง สำหรับความคืบหน้านะครับ ตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับ มีการวางคานนะไอเกอร์เดอร์ในส่วนของชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารแล้วก็ชั้นชานชาลา ในชั้นชานชาลานะครับ มีการ วางคานทางวิ่งแล้วนะครับ ด้านบนนะ ด้านบนก็มีวางคานทางวิ่งอยู่1คู่ ความคืบหน้าตอนนี้นะครับเป็นไปได้มากเลยนะ สังเกตว่าเขาจะวางคานพื้นได้นะครับ เรียกว่าเต็มพื้นที่แล้ว เร็วนี้ก็คงจะ วางพื้น แล้วก็ในส่วนตรงด้านใต้นี่ก็คงจะทึบนะครับ ฝั่งที่ผมเดินอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ด้านขวานี่ก็ยังมีช่องว่างนะ เป็นด้านหน้าที่สามารถจะ มีเนื้อที่นะครับ จอดรถอะไรได้ ส่วนฝั่งตรงข้ามนะครับของผมเนี่ย ค่อนข้างจะทึบมากเลยนะ ถ้าเกิดว่ารถไฟฟ้า มีโครงสร้างที่สมบูรณ์แล้ว ตอนนี้ก็ยังมีแสงลอดมาได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดวางพื้นแล้วก็มุงหลังคาแล้วเนี่ยฝั่งตรงข้ามกับผมเนี่ยดูแล้ว เขาค่อนข้างเบียดนะครับ เบียดโครงสร้างของรถไฟฟ้ามากๆ ตรงนั้นน่าจะเป็น ส่วนที่มืดทึบ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปถึงด้านท้ายเลยนะ สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ ก็เป็น รถไฟฟ้าแบบรางเดี่ยวนะ แบบคล่อมรางนะครับ มีทางเดิน สำหรับอพยพผู้โดยสารในกรณีที่เกิดเหตุขัดข้อง หรือมีเหตุฉุกเฉินนะครับ เป็นรถ เรียกว่าเป็นรถไฟฟ้า ขนาดรองนะครับ สำหรับไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่กว่าหรือรถไฟฟ้าที่อยู่ในเมือง อย่างสายสีเหลืองอันนี้ก็ไปเชื่อมหลายๆเส้นทางนะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่นี่ก็ไปเชื่อมกับ สายสีเขียว แบริ่งเคหะนะด้านหน้านี่นะครับเขาอยู่ใกล้กันนิดเดียว ถ้าเป็นลักษณะนะครับวิ่งเชื่อมต่ออยู่รอบๆเมือง ก็จะเป็น รถไฟฟ้านะครับที่อำนวยความสะดวกให้กับ ผู้โดยสารที่อยู่ย่าน ถนนเทพารักษ์ นะครับศรีนครินทร์ แล้วก็ลาดพร้าว แล้วก็ในส่วนของทางรามคำแหงที่ผ่านไปเนี่ยนะครับถ้าเกิดเสร็จเนี่ยก็ช่วยได้นะครับช่วยให้การเดินทางในถนนรามคำแหงเนี่ยที่ติดขัดตอนนี้ ก็เบาบางลงไปได้ ตอนนี้ก็มีข่าวมาว่านะครับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกับสายสีชมพูนะ ก็มีการส่งมอบรถแล้วนะครับเร็วๆนี้ อีกไม่นานก็คงจะ มีการ ส่งรถนะครับเดินทางมาที่เมืองไทย ก็ต้องอดใจรอนิดนึงนะครับเร็วๆนี้นะเร็วๆนี้ก็คงจะได้เห็นนะครับกำหนดเขาว่าจะเปิดปี 64 จะเปิด ได้มากน้อยแค่ไหนต้องดูอีกทีนะครับ ตรงนี้ไปสถานีทิพวรรณนะครับไปแยกศรีเทพาก็มีการ วางเสา คืบคลานเข้ามาเยอะแล้ว ตรงนี้ก็เป็นเสานะครับเสาทางวิ่ง จะเห็นในส่วนของชั้นจำหน่ายตัวโดยสารนะครับด้านบนก็เป็นชั้นชานชาลาก็มีวางนะครับ คาน พื้น ไปได้เยอะแล้วนะครับ สังเกตนะครับด้านนี้นะเบียดมากๆเลยนะครับเบียดกับตึกค่อนข้างจะมาก แต่ฝั่งกลับกันเนี่ยเขาจะมีเนื้อที่ด้านทางเท้าเยอะนะครับก็จะไม่ดูทึบเท่าไหร่ ก็มีแสงลงไปได้ดูโปร่งหน่อยแต่ว่า ด้านขวาของผมเนี่ย เป็นตึกแถว นะครับเป็นตึกแถวแบบเก่านะทางเท้าก็จะแคบๆ ก็นำมาฝากกันนะครับ ความคืบหน้าของสถานีสำโรงนะโครงการรถไฟฟ้า สายสีเหลืองลาดพร้าวสำโรงนะครับ ตอนนี้ก็สถานีสำโรงก็ คืบหน้าไปตลอดนะครับ ไปเรื่อยๆเลยนะ ก็จะอัปเดตมาให้เพื่อนๆได้ชมเป็นระยะนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ